กลับมาต่อกับ Business Talk ในช่วงสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้ครับ ผมยังอยู่กับคุณอลิสาที่เรียกได้ว่าเป็นกูรูเรื่อง <laughs> เรื่อง grooming หลาย ๆ อย่างเมื่อกี้ตอนช่วงเบรกเราคุยกันถึงเรื่อง grooming ว่าถ้าเกิดผมไปเรียนกับคุณอลิสาเนี่ยจะมีอันนึงที่เรียกว่าทำให้ดูเป๊ะเลย
ค่ะ
คือยังไงครับ
ค่ะ ก็คือเราจริงๆถ้าถ้ามีเวลาเราสอนเราจะไม่มีแบ่งผู้หญิงกับผู้ชายนะคะเราจะให้
ครับ
mix กันเราก็จะมี men's fashion consultant มาสอนนะคะก็จะมาสอนเลยอย่างผู้ชายเนี่ยเยอะมากเลยค่ะที่ผู้ชายไม่รู้เช่นว่าการผูกเนคไทมีกี่ประเภท
อืม ครับ
แล้วไอ้การผูกประเภทแต่ละประเภทเนี่ยเราเลือกจากอะไร
เอาแตกต่างกันหมดด้วย
เชื่อไหมคะร้อยทั้งร้อยไม่มีใครตอบได้ถามแล้วที่ผูกมาเนี่ยทำไมถึงเลือกที่จะผูกปมแบบนี้ผูกเป็นอยู่ปมเดียว
อ้าว
อ๋อก็เลยไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรในเสื้อผ้าถึงได้ต้องเลือกปมแบบนั้น
ครับ
ค่ะแล้วก็เช่นแขนเสื้อควรจะยาวถึงตรงไหนเชื่อไหมคะว่ามี Senior Executive บางท่านเนี่ยแจ็คเก็ตยาวกว่าเสื้อมาตลอดชีวิตการทำงาน
โอ้
ถ้าเอาแขนลงนี่คือไม่เห็นแขนเสื้อ
ไม่เห็นแขนเสื้อ
ค่ะเห็นแต่แจ็คเก็ต
ซึ่งปัจจุบันหลาย ๆ คนก็คงไม่รู้ด้วย รวมทั้งไอ้ติดกระดงติดกระดุมด้วยป่ะครับ
อ่าถูกต้อง double breast อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เข้าใจกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นคือไอ้คือตัวตัวเองเองก็เรียนรู้มากขึ้นเมื่อสอนด้วยเพราะเราก็ได้ฟังด้วยนะคะแล้วก็ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์นะคะมันช่วยมันช่วยได้เยอะ
ฮะฮะ อืม อืม อืมกลับมาเรื่องใกล้ๆตัวกันบ้าง
ค่ะ
มีอะไรที่คุณอลิสาไปทั้งต่างประเทศทั้งเมืองไทยที่คนไทยเนี่ยข้อผิดพลาดที่ชอบทำกันบ่อยๆที่เรามักจะประสบพบเจอกันบ่อยๆครับ
เอาตรงๆเลยนะคะเอาอย่างแรกสุดเลยก่อนดีกว่าเราไม่ค่อยจะ
อืม
observe culture ของเมืองนอก
อืม
นะคะเราอะชอบเรื่องแฟชั่นเรื่องอะไรที่มันเข้ามาแต่ว่าเราไม่ค่อยทำเอ่อทำการค้นคว้าศึกษาให้มันลึกเออเราไม่ค่อยทำ
ครับ ทำการบ้านอืม
homework เราก็จะไม่ค่อยรู้เอ่อแล้วเวลาเราไปไหนเนี่ยเราจะไปกลุ่มหนึ่งของเรา
ครับ
ค่ะเราไม่ค่อยไปดูว่าคนอื่นเขาทำอะไรกันยังไงเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยบางทีอย่างที่บอกเวลาเราสอนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าหูยน้อยมากใน พันห้าร้อย คนเนี่ยเราบอกได้เลยว่ามีกี่คนที่รู้จริงๆว่าอะไรควรจะเป็นแบบไหน
อืม
ส่วนใหญ่ไม่รู้
ส่วนใหญ่ไม่รู้
ไม่รู้จริงๆค่ะส่วนใหญ่ไม่รู้จริงๆค่ะ
อืม call center ผมเคยสังเกตเมื่อกี้ตอนที่คุณอลิสาเล่าให้ฟังว่าข้อผิดพลาดของ call center อันนี้ผมว่าทุกคนต้องเคยเจอใครที่มีปัญใช่ไหมเราเอะอะมีปัญหาเราต้องโทรหา call center
ถูกค่ะ
เราเจอเรื่องอะไรบ่อยบ้างครับ
ที่แย่ที่สุดเลยนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยสอนเรื่อง
ใช่ครับ
voice ด้วยนะคะที่แย่ที่สุดแล้ว
ครับ
common ที่สุดคือเรียกลูกค้าว่าพี่อันนี้เกิดขึ้นเป็นประจำถามได้เลยทำ survey ได้เลยลูกค้าร้อยทั้งร้อยโมโหตรงนี้ก่อนเลย
ใช่ โอ้ยอันนี้จริงนะ
บางคนสวนกลับไปเลยค่ะ
ว่าใครพี่เธอ
ว่าใครเป็นพี่
<laughs> แล้วนอกเหนือจากนั้นล่ะครับว่าแล้ว
<laughs>
call center ควรจะเรียกว่าอะไรครับ
จริงคุณค่ะอย่างเวลาเราสอนลูกค้าเราบอกเออสอนเอ่อนักเรียนเนี่ยนะคะเราบอกตลอดเลยว่าอย่าเรียกลูกค้าว่าพี่เรียกได้เมื่อไหร่เราถามเขาเรียกได้เมื่อไหร่เรียกได้เมื่อเขาเรียกตัวเขาเองว่าพี่แต่ว่า
ใช้คุณไปเลย ครับ
in business เนี่ย you want to draw a line น่ะถ้า you เรียกเขาว่าพี่เขาโทรวันเสาร์ห้าทุ่มโอเคไหม เขาโทรวันอาทิตย์โอเคไหม
อืม
เพราะมันไม่มีเส้นไงคะเพราะว่าคุณเป็นพี่น้องกันไงไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ อื
อืมเขาก็เลยบอกเออมันก็จริง
ม
เพราะว่าบางทีเขาก็รู้สึกว่าเข้ามาติดเขาเหลือเกินคือเรื่อง
ครับ
personal space เราก็สอนเรื่องนี้ด้วย บางคนไม่เข้าใจไงคะ
แต่คนเป็น call center เขาก็อยากจะจิ้งสนิทให้เร็วที่สุด
อยากค่ะอยากใช่ถ้าถ้าเป็นที่ train มาดีๆ ต้องยกตัวอย่างอย่าง
ครับ
เอ ไอ เอส เนี่ย train มาดีนะคะ
ครับ
บอกเลย professional นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะวิธีการพูดจริง ๆ การพูดเนี่ยมันง่าย มันมี pause กับ pace ก็คือความเร็วของการพูดแล้วก็ pause คือหยุดควรจะหยุดตรงไหนถูกไหมคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้คือคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจ เพราะต้องบอกเลยว่าคนเนี่ยไม่ชอบความเงียบ
ครับ
ต้องการจะ fill มันพูดให้มันให้มันมีคำพูดอยู่ใน space นั้นตลอดเวลา
อืม
ทีนี้เวลาที่เราทำอย่างนั้นคนที่ฟังเขาก็ไม่ได้คิด ว่าเมื่อกี้ที่พูดมาประโยคแรกเนี่ยว่าอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นคือไอ้ common มากๆคือหนึ่งเรียกว่าพี่สองไม่ฟัง
ครับ ไม่ฟัง
ค่ะสามพูดไม่หยุดเนี่ยค่ะก็คือไม่ฟังเนี่ยแหละใช่
พูดไม่หยุดด้วย
จนไม่รู้เผลอๆเขาวางไปแล้ว
ก็ยังพูดอยู่เลย
คุณก็ยังพูดอยู่เลย
ยังอินอยู่เลย
คุณก็ยังพูดอยู่เลยใช่
เมื่อกี้คุณอลิสาพูดถึง voice voice กับเอ่อ
ค่ะ
image branding มันมันมันคือยังไงครับ
สำคัญมาก ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยนะคะเดวิดเบคแฮม
ครับ
เดวิดเบคแฮมเนี่ยดูดีหมดเลยเสียอย่างเดียวเสียงนะคะเดวิดเบคแฮมเนี่ยใครๆก็จะพูดว่าเขาเขาเป็นคนที่แล้วแล้วเขาก็ไปเรียนทางด้าน speech มาด้วยนะคะ
ครับ
เพราะว่ามันจะมีคนที่มาจากเมืองประเภทเทือกเทือกนั้นที่จะพูดออกจะเป็น monotone หน่อยๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็เสียงจะคล้ายๆผู้หญิงค่ะจะบอกว่าสิ่งเดียวในตัวเดวิดเบคแฮมที่ไม่หล่อเลยคือเสียง
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยเป็นแบรนด์ของเรามาก แล้วบางคนก็จะอายก็จะไม่กล้าพูด
ที่ที่ไม่หล่อนี่คือยังไงครับของเบคแฮม
ไม่หล่อหมายถึงว่าเสียงจะไม่ไม่แมน
ไม่แมน
ถ้าพูดว่าเสียงไม่แมนเสียงจะออกเป็นผู้หญิง
อืม
นะคะ จะเป็นอย่างนั้นซะมาก
แล้วตัวอย่างของคนที่ใช้เสียงดีๆล่ะครับ
ได้ดีที่สุดนะคะ ในสายตาของตัวเองนะคะสองคนที่ชัดมากแล้วตัวเองก็เคยเคยได้ฟังเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะมีโอบามาเนี่ยนะคะหนึ่งคนแล้วคนที่สองคือโทนี่แบลร์
ครับ โทนี่แบลร์
สองคนที่ใช้โดยเฉพาะยิ่งโอบามาเนี่ยนะคะ ตัวเล็กนิดเดียวแต่เสียงเนี่ยก้องมากค่ะ เสียงก้องเสียงชัดมากค่ะ
การเป็นผู้บริหารเนี่ยควรจะต้องเป็นเสียงยังไงครับ
จริงๆแล้วมีพลังนะคะ แต่ไม่ใช่กระโชกโฮกฮากเพราะว่ามันไม่จำบางทีการจะดุคนไม่จำเป็นต้องตะโกนใส่เขา
ครับ
เนึกออกไหมคะ เสียงเนี่ยเวลาที่เราพูดเนี่ย เสียงเป็นสิ่งเดียวที่ซ่อนอารมณ์ไม่ได้ เมื่อเรา happy เขาเขา sense ได้เขาได้ยิน เมื่อเราเขาถึงได้บอกเวลาเขาสอน call center ให้ยิ้มเวลาพูด
อืมอืม ให้ยิ้มเวลาพูดครับ
ใช่ไหมคะเพราะเขาบอกลูกค้าจะได้ยินเขาพูดอย่างเงี้ยลูกค้าจะเห็นว่า
ใช่
you ยิ้มอยู่
จะได้ยิ้มด้วย
ใช่ทีนี้ในการเป็น senior executive เนี่ยมันมีแต่ละ time ที่ you จะต้องเคลียร์มากกว่าที่จะต้องเสียงดังแล้วมันก็จะมีเวลาที่คุณควรจะเสียงดังมากกว่า
ครับ ที่อืม
อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นคือมันมันต้องมันต้องอยู่ที่ว่าคนเนี่ยถูก train ถ้าเมืองนอกเนี่ยนะคะ อย่างที่อังกฤษอย่างบริษัทที่เราทำงานด้วยเรื่อง voice เนี่ยที่อังกฤษเนี่ยคนส่วนใหญ่ที่เป็น
ครับ
senior executive ถูกจับไป train หมดค่ะเรื่องเสียง เพราะว่าอะไร public speaking อ่ะคือสิ่งที่ทุกคนกลัว การต้องมาพูดให้คนอื่นฟังแล้วถ้าตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยต้องให้ไปพูดสักครั้งหนึ่งแล้วสั่นกึกกึกฟันกระทบกัน
คุณอลิสาเคยกลัวไหมเรื่อง public speaking
ตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าไม่มี
อืม
background training เลยจนมาทำ image consulting ไม่มีเลยครั้งแรกที่
ไม่มี background เลย
สาม ครั้งแรกแล้วกันค่ะ สาม ครั้งแรกที่สอนเนี่ยนะคะ ให้เด็กอัดวิดีโอมาได้ยินเสียงกรามตัวเองกระทบกันกึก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 
จริงเหรอ
จริงค่ะกลัวมาก
แล้วเราเปลี่ยนตัวเองได้ยังไงให้
มันก็จะทำเป็นอาชีพมันก็ต้อง <laughs> มันก็ต้องผ่านไปให้ได้ กลัวมากค่ะ แล้วก็มือเท้านิ่ม
อืม
นิ่มไปหมดเลย คือกลัวมาก แล้วก็พูดเร็วมาก แล้วก็มีพยายามจะ <sighs> พยายามจะ catch my breath ด้วยอืมแล้วเสร็จแล้วตอนหลังก็พอเห็นเราก็เข้าใจมากขึ้นแล้วเราเห็นคนอื่นด้วยมั้งคะ
อืม
จริงๆต้องบอกว่าอาชีพที่ทำอยู่เนี่ยต้องขอบคุณผู้เรียน เพราะเราเรียนรู้จากเขาเยอะ
อืม เรียนรู้จากเขาด้วย
ใช่ค่ะ เยอะมากก็เลยทำให้ดีขึ้น
เรากำลังคุยกันอยู่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทั้งหมดนี้ที่เราพูดกันมันเป็นสิ่งภายนอกหรือเปล่าแล้วสิ่ง
มันเป็น face value ใช่ไหมคะ
ภายใน ใช่ใช่มันแล้วแล้วภายในล่ะแล้วเรามองยังไงทำไมทำไมสิ่งนี้มันถึงสำคัญกว่าหรือว่าสำคัญเท่าหรือสำคัญน้อยกว่ายังไงครับ
อ่ะถ้าพูดตรงๆ image สำคัญไหมสำคัญมาก ฝรั่งชอบพูดว่า first impression เนี่ยนะคะ
ใช่ครับอืม
make ก็ได้ break deal ก็ได้แล้วก็
ครับ
you never get a second chance to make a first impression
แต่ในขณะเดียวกัน never judge a book by its cover
อ่าโอเค แต่ว่ามีกี่คนคะที่ไม่ทำแบบนั้น
ครับ ถูกอื้อฮือ
อืมเวลาที่เราเห็นคนอย่างเมื่อกี้ที่ตอนที่เรานั่งคุยกัน
ครับ
ได้อธิบายว่าส่วนหนึ่งของ exercise ที่เราทำเนี่ยนะคะคือเรื่อง
ครับ
first impression เนี่ยเราเอาของดร Sam Gosling ซึ่งเราทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะมาใช้ก็คือการเอารูปเขาเรียก
ครับ
uh, zero acquaintance คือคนที่ไม่รู้จักเราเลยเนี่ยสามารถดูรูปเรารูปนะคะ
ครับ
ไม่ได้เห็นเราเห็นรูป แล้วสามารถที่จะบอกได้เลย
คือสมมุติว่าผมไม่เออคุณอลิสาไม่รู้จักผม
เอารูปมา
เอารูปผมมามาดู
ค่ะอลิสาสามารถที่จะ
แล้วก็ บอกได้เลย
เออซึ่งไม่รู้จักนะคะ แต่บอกได้เลย
ครับ
Big Five traits เนี่ย traits ของคนเนี้ยที่ชัดเนี่ยเขา open ไหม เขาเป็นคนยังไงอะไรพวกเนี้ยนะคะ traits ที่มี ห้า ข้อเนี่ย สามารถที่จะบอกได้ถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้น first impression สำคัญไหมล่ะคะ
และอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันไปอยู่ที่ไหนอะครับ
เพราะว่ามันอยู่ที่ถ้ามี movement
ครับ
ถ้ามี body language ถ้ามีการส่งเสียงออกมาเขาชัดขึ้น
อื
ค่ะแต่นี่จาก
ม
snapshot เนี่ยนะคะ แปดสิบ
ครับ
นี่เยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากๆปัจจุบันเนี่ยผู้บริหารที่พักหลังเขาดันตัวเองให้มาเป็นเหมือนกับ
เยอะมาก ค่ะ
Brand Ambassador เนี่ย
ค่ะค่ะ
ทำไมทำไมสินค้าเขาอย่างเดียวเขาขายไม่ได้เหรอครับ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วสินค้าอย่างเดียวเนี่ยขายไม่ได้มาตั้งนานแล้ว ถึงได้ต้องมีการโฆษณา
อ
เพราะถ้าของดีใช่ไหมคะของดีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องโฆษณา
ื ม ครับ
เดี๋ยวนี้ของที่ไม่เคยโฆษณาเลยสมัยเราเป็นเด็กก็ต้องเริ่มมาโฆษณาแล้ว เพราะอะไรโลกมันเปลี่ยนไป
ครับ
competition สูงขึ้น generation ของคนเปลี่ยนไปบางที
ครับ
อันนี้ไม่รู้จักอะเด็กรุ่นนี้ไม่รู้จักใช่ไหมคะ รุ่นก่อนๆตายไปแล้ว
อืม
ที่เคยใช้อ่ะเออตายไปแล้วแก่แล้วไม่ได้ใช้แล้ว
ครับ
จริงๆอลิสาเรียนรู้อันนี้จากการที่เคยไปสอน Allianz ประกันน่ะนะคะ
ครับ
ถามเขาว่าทำไมเขาถึงมาเรียน เขาบอกว่าเขาบอกตรงๆเลยนะว่าคนที่เซ็นเช็คให้เขาเนี่ยแก่แล้วกำลังจะตายหมดแล้ว
อ้าว
เซ็นเช็คค่าประกันเนี่ยค่ะกำลังจะตายหมดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้ไปเข้ากับลูกหลานคนพวกนี้ได้ ลูกหลานคนพวกนี้คงไปเลือกคนขายประกันรุ่นเดียวกับเขา
อ๋อเขาก็เลยต้องมีการปรับลุคตัวเองตลอดเวลาอาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยกตัวอย่างเช่นผมว่าสินค้าไทยเนี่ยเห็นอยู่แค่แบรนด์ไม่กี่แบรนด์เองที่มีเป็น
ค่ะ
Ambassador เป็น Owner
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเขาถึงยังไม่รีบปรับตัวเองออกมา
ปรับให้เป็นยังไงคะ
ปรับให้เหมือนกับให้เอ่อผู้บริหารกลายมาเป็น ambassador เองแบบยกตัวอย่างเช่นคุณตันก็ดี
เพราะมันไม่จำเป็น เพราะว่าอะอย่างคุณตันนี่เป็นต้องเรียกเป็น
ครับ
entrepreneur
ครับ
ใช่ไหมคะ อย่าง Procter and Gamble ไม่ใช่เป็นบริษัทใหญ่ถูกไหมคะ
ครับ
มี global support
ครับ
คุณตันไม่มี
คุณตันไม่มี
อืม เพราะฉะนั้นคือการที่ออกมาใช่ไหมคะ คือ capture กลุ่มไหน
ครับ อืม
ค่ะอย่าง Procter Gamble แชมพูนี่มันขายทั่วไปหมด support มันทั่วโลกไปไหนก็เห็นไปไหนก็เห็น
ทั่วไปหมด
อันนี้ไม่ใช่
อืม แล้วเหมือนกับสินค้าก็สีสงสีอะไรทุกอย่างมันก็แอบโฆษณาตลอดเวลาเป็น image ของตัวมันเองด้วย
ใช่ใช่ตลอดเวลาเราเห็นตลอดเวลา
อืม ในประเทศไทยมีคนอย่างคุณอลิสาที่จัด training อย่างเงี้ยเยอะมากน้อยขนาดไหนครับ
ค่ะ ถ้าทำ corporate ไม่แน่ใจนะคะ
ครับ
ไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าทำเป็นรายบุคคลคิดว่าน่าจะมีสัก สองสาม ท่านที่เพิ่งจะไปเรียนมา แล้วก็มาทำด้านนี้ค่ะที่บอกว่าไม่แน่ใจเนี่ยเพราะว่าไม่เคยไปพบลูกค้าแล้วเขาบอกว่าเออเมื่อกี้เพิ่งจะคุยกับอีกเจ้าอะไรไม่เคยได้ยิน
อืม อืม อืมไม่เคย
ค่ะ ไม่เคยได้ยิน
แล้วออเรียกได้ว่ายังไง potential ในตลาดปัจจุบัน demand supply
ดีดีนะคะ บอกตรงๆว่าดีมาก แต่มันอยู่ที่ว่าเราทำไหวแค่ไหนเพราะว่าต้องบอกตรงว่านี่ไม่ใช่
ครับ
skill ที่จะ pass on
อืม
ค่ะ เป็น skill ที่คุณต้องมีอยู่ในตัว อย่างเรื่อง deception training หรือ lie detection ที่อลิสาบอกเมื่อกี้นี้นะคะ
ครับ
ต้องไปเรียน ไปเรียนแล้วก็ต้องฝึกปรือ
Lie detection จับโกหกด้วย
จับโกหก เพราะว่าอย่างเนี้ยวันศุกร์ก็จะไปสอนที่รัฐสภาใช่ไหมคะสอนตำรวจ
ครับ
มันเป็น skill ที่ตัวเองต้องมี ตัวเองต้องเป็น คือมันไม่ได้ไปเรียนปุ๊บแล้วกลับมาทำได้ ทีนี้พอตัวเองทำงานกับตำรวจมาพักหนึ่งผู้ช่วยเขาสอบสวนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จากงาน
อืม
recruitment เหมือนเราคอยจับโกหกอยู่แล้วว่าจริงพูดจริงหรือเปล่าพูดจริงหรือเปล่า
ครับ อืม
เราก็มีตรงนี้อยู่ไงคะอืม
และดูเหมือนว่าคุณอลิสาต้องไปเรียนอะไรพัฒนาตัวเองตลอดเวลาแล้ววางแผนไหมว่าต่อจากนี้กำลังจะเรียนอะไรเพิ่มเติม
ตลอดเวลาค่ะ ก็จริงๆ ตอนนี้กำลังกำลังจะไปเรียน <laughs> กำลังจะไปสอบดีกว่าค่ะเรียนเสร็จแล้วกำลังจะไปสอบเป็น
ครับ
Certified um, Forensic Interviewer
Forensic
ค่ะ เพราะว่าชอบด้านนี้เรียนด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
เรียนเรียนด้าน forensic interview เอ่อ
อืม
forensic investigation แล้วก็ criminal ค่ะ psychology เรียนด้านนี้อยู่ค่ะ
อ๋อ ใช่
ก็กำลังจะไปสอบ
ได้ครับผม
fingers crossed
finger cross <laughs> และนี่นะครับคุณผู้ชมใครที่กำลังสงสัยอยู่และกำลังคิดอยู่ว่าสิ่งเหล่านี้แบรนด์ของตัวเองมันสำคัญขนาดไหน
<laughs>
ผมว่าต้องให้ตัวเองครับ สอบถามตัวเองมากกว่าว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยังและนี่คือทั้งหมดของ Business Talk ในค่ำคืนนี้ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอลิสามากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ลาไปก่อนครับ